โอเค
สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม
เอ็น ไอ Fluke Channel นะครับ
ครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็น
แต่ว่า
ฟุก
เอ็น ไอ Gamer แล้วนะครับ
ครับ ฟุกเป็นไอเกมเมอร์แล้วนะครับ
แต่ว่า ตอนนี้ผมจะได้โทรศัพท์กลับคืนมาแล้วนะครับ ผมก็เลยแคสโทรศัพท์ของพ่อก่อนนะครับ
ครับ
โอเค
โอเคนะครับ นี่คือบ้านผมอยู่แบบโคตรจนเลยนะครับ
เซิร์ฟเก่าไม่อยากเล่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังครับ
ตอนนี้ก็ออกมาใหม่นะครับ ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ครับ เดี๋ยวจะทิ้ง
มีอะไรอัพเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวจะทิ้งคุณฟุกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปดิชั่นนะครับ
บ้า
ทิ้งลิงก์ไว้โอ้โหมึงเสกปะเนี่ย
กูไม่ได้เสกหามาล้วนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างหามาล้วนๆ ถ้ามันใหญ่อะมอส มึงไปดูดิ
เหรอ
กูยังไม่ได้ตรวจสอบยังไม่หมดเลย เนี่ย นี่นะครับ ตอนแรกผมอยู่เนี่ยตอนเริ่มมานะครับ หมู หมู หมูจ๋า อยากตายไหมเจ๊ หมูจ๋า มันเคี้ยวหมูอะ โอเคนะครับ เออ
ไม่มีไม้อะเดี๋ยวตัดไม้แป๊บ
เออมาไปตัดไม้เลย กูไม่ค่อยตัดไม้เลย เออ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 กระตุกกระตุกก่อน นะครับ โอเค
มีเหล็กต้องเยอะไม่ไม่ไม่ทำอะไรแล้ว
ยังไม่เยอะเลย เอ้ย เอ้ย นะครับ ไปหาคุณหมอนะครับ <laughs> วิ่งเร็วมาก
มันมันลดเลยนะ
อันนี้เขายังเอ่อ
อัปเดตยังไม่สมจริง
อัปเดตยังไม่สมบูรณ์อะไรยังไม่สมบูรณ์นะครับ
บิวแรกอยู่เลยนะครับ
ก็ ก็ต้องรอนะครับ
คุณฟุกก็จะพยายามอัดคลิปเรื่อยๆหน่อยนะครับ
อาจจะกระตุกหรือว่าจะลงคลิปช้าอะไรอย่างนี้ก็
ขออภัย
ขออภัยเพราะ
วันนี้แม่งป่วนกันเมามัน
ครับ
ฟุกมีไม้สิบเจ็ดแล้ว
โอเคนะครับ บ้านโคตรบัดซกนะฮะ นี่ห้องนอน ดินล้วนๆ นี่ครับ
ฟุกมาได้ไม้ยี่สิบสองอัน โอ้ยเกือบตก
ฮะ ใครแม่งวางวะ
ฟุกไปอยู่อะไรข้างบนอ่ะ
อ๋อ ใช่ เราวางไว้นี่วะ โอเคนะครับ เฮ้ย
ฟุกอย่า ไม่เปิดมาพีไว้ดิฟุกเอ้า
โอเคนะ น่าจะเปิดโหมดเพลย์ได้ครับ
เปิดเป็นป่ะ
เปิดเป็น
ลองเย็นป่ะ
เฮ้ยอย่า
ทำไม ก็มันมีมันมีหลอดไว้อ่ะเผื่อเรารีเจนตีกู
ดีเจไหม
เรากาวที่หายหลอดไปทำอะไรก็ไม่รู้ โคตรรีเจนเหรอฟุกเอารีเจนด้วย กูลองทำแป๊บ
มีผี
เฮ้ยฟุก
ขอโทษครับคุณมอสมีสายเข้าจากพ่อ <laughs> เขาหาจัง โอเค ปิดไว้ก่อน ผมไม่อยากจะเปิดอุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้จะทำอะไร
สายเข้านะฮะ ตอนนี้หลุดออกแล้วแป๊บนึง
ยังไม่ออกครับ ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ตรงนี้รอก่อนนะครับ ที่จริงผมจะอ่านคลิปตอนที่เขาคุณหมอเขาวาดรูปอย่างฮาเลยนะผมตัดสินใจใหม่ไม่อยากอ่านเอาเพราะเอ่อ
เอ๊ะวัดป่า
มันซอกกาวเราแดกเกินไปฮะโอเค แต่คุณหมอก็ไม่ได้อ่านคลิปนะครับ
เพราะว่าโทรศัพท์มันยังบงอยู่ไง
วันอาทิตย์ถึงเขาจะอัดได้นะครับ
อาจจะได้โทรศัพท์ก็ได้
ก็ต้องรอของคุณหมอไปก่อน
ตอนนี้อาจจะมีคนไม่ดูหลายคนเลยนะ
อืม
หลายคนคุยนะเราเล่น
<laughs> มือโยกอีกหน่อยนะฮะไปตายไปเอ้ย
เหล็กมีไว้ทำเหี้ยตุนไว้ทำไมฟุก
ตุนไว้ก่อนเหรอค่อยทำชุดเกาะ
เสกสตาร์นิสเทอร์เลยฟุก
ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันไปนรกได้หรือเปล่า ก็ผมก็จะทำ ก็ไม่ช้าไม่เร็ว แต่ว่าต้องเป็นอมตะ <laughs> ก็ไม่ก็ไม่เป็น
เป็น
หมูอยากตายปะ จากครับ ตายไป ตายหรือยัง
โอ้โห ข้างล่างมีลาวา
เออ
ไปดูดิฟุกเผื่อจะทำเป็นนรกได้ไง
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เราทางทางยางก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกมแล้วเปล่าเฮ้ย อี ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็หมายถึงผมดูการ์ตูนอยู่ อืม อย่าไปสนใจนะ
ทำไมครับ
คุณหมอเขาเป็นเด็กหื่นอันดับชาตินะครับ หืม
อื่นเฮีย
หืม
มันกินเหยียบกล่องอยู่ไม่สามารถเปิดได้
นะโอเค
เนี่ยไม้ตั้งยี่สิบหกอัน เราทำอะไรอ่ะ อะไรเฮ้ยเฮ้ยเปลือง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 ทำมันไม่ใช่อะไร
เผื่อเจอ
เออไดมอนด์เหรอ
ก็ต้องทำไว้ก่อนไง
อ๋อมันมีตรงน้อยมีลาวาตรงนั้นก็ต้องมี ดอมอ
ถ้าไม่เจอก็ตีคุณหมอให้ตายคาตีนะฮะ
ตีเลย
ครับ
ไม่ลงเหรอ
ไปเอาน้ำสิครับ
เวลาลงก็ต้องใช้น้ำเพราะเรารู้
ถ้ามีอะไรกระตุกก็เอ่อ มันกระตุกอะ
สับกันจอ
สเวน
เออว่ะมันก็ใช้ง่ายดีไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้มีเหล็กอะเพราะผมขุดไปแล้วก็เจอ โอ้ย โอ้ย วัวน้อย
ไปเร็วๆดิ
เหมือนผมด่าพ่อคุณหมอยังไงไม่รู้
พ่อกูไม่ได้ชื่อโว้ยสัตว์
<laughs> โอเคนะครับมึงอยากโดนต่อยไหมครับ
ลงเลย
ตรงตรงตรงนี้ก็มีน้ำดี ถ้ามีเสียงคำหยาบอะไรก็ ขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อมันก็หยาบอยู่แล้วนะ
ครับแต่เพราะคุณหมอมันเออโง่
มีอยู่ในห้างของ
เขาคือเด็กหื่นแห่งอันดับชาติ
ลงไป เออฟุกระวังนะว่ามันไปโดนลาวาเข้าเฮ้ยควาย ครับ
โอเค คุณหมอเขาก็จะมาแล้วนะครับ
ครับ โอเคมาแล้ว
โอเคนะครับ ผมเจอลาวาอีกแล้วฮะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ลาวาธรรมดานะฮะ
เป็นลาวากาศ
กักพ่อมสิ เนี่ย
กูจะมืดแล้วเดี๋ยวกูลงไปด้วย
กากไหมครับ ไฟมาด้วย
เออกูไม่ได้เอาไฟมาเดี๋ยวกูไปเอาก่อน
นี่กากหรือยังครับ
ไอ้ตกอ่ะ
อันนี้กากหรือยังครับ
กากแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยเฮ้ยมันรวมกันเลยเหรอ
เออ
ต้องมีถังน้ำมีเยอะแล้วฟุก เอาเปล่าเดี๋ยวกูพาไปหมดตูดเลย
เดี๋ยวครับ มันยังอัปเดตยังไม่สมบูรณ์มันก็ต้องทำอย่างนี้ฮะ โอเค
เดี๋ยวเอาที่นอนลงไปเปล่า
เออเอามาเลย
ไม่ต้องหรอกอ่ะ
เอามาเลย
อยู่ในถ้ำทั้งวันนี้แหละ
บ้า
มีสามอันเลยเหรอ
เออกระตุกกระตุกเออ
กระติกกระติก
เฮ้ยกระตุก
ดีโทษ พวกทอนไม่มีอ่ะ
มีมีไอเนี่ยโคไง
อ๋อ
ก็ทำดิ
โคกรันเหรอ
อันนั้นไม่ใช่โคกรัน
โคกรันกลวยนะครับ
โกยกรันโกฮะ
พวยหัวคุครับ
อีอย่าไปด่าวีอาโซเขาเขาดังจะตาย
กูบอกว่ากลวยหัวคุลงไปแล้วฟุก
อืม กดผิด
กูโดนตี
โอเค
กูปิดน้ำมานะไม่ต้องไม่ต้องขึ้นมานะมึงอะ
ไอ้เหี้ย เอ้า ห้องสิ
ไหนแปะกูจะลงไปยังไงเย่ กูอยู่ไหนอะ
เออ
โว้ว
มาก็เจอเขาเองอะ
ตรงนี้มีลาวาด้วย ไม่เห็นมึงอะทางไหนอะ
ฮะ ไว้ก็
ไปทางมืดหรือไปตรงลาวา
นี่นี่นี่ครับเออตัวลงไว้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ตรงนี้มึงอุดลาวาไว้เหรอ
นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวไป
ระวังด้วยนะ
อุ้ยมีลาพิษด้วยเหรอ
เออ
ยังไม่เก็บเนี่ยยังมันไม่ใช่ลาพิษนี่หว่าโอ้
โอ
โห
้
กับดักไอ้สัตว์ ฟุกกับดักกูปักท้อทีเดียวกับดักไปเลย
ก้าวจะทำไว้ทำไมล่ะไวไฟ โอ้โอ้ยไดมอนด์
เอ้ยจับจีบ
โอ้จับจีบขยุงบนที่นอน
ไอ้สัตว์ไอ้ฟุกอย่าพึ่งดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ได้แล้วฟุก ไอ้ไดมอนด์โอ้โหยัดแม่
เออเดี๋ยวกูขุดเอง อย่าตีกู
เออจึ๊บโอเค ปิดแล้ว
เดี๋ยวนะ มันปิดไม่ได้
โว้
โว้
มีกี่อันวะ อุ้ยไอสัตว์
หนึ่ง อู้
ขอเลเวลขอเลเวล
เอ้ยหมออะไรอ่ะ
ขอเลเวล
เดี๋ยวเวลกูไฟ
เอ้ยกูได้ diamond หนึ่งอัน เก็บไปให้หมดเออ กูจะทำอะไรดาบเป้าจะไป Nether ได้แล้วเนี่ยมันขุดดิตรงพื้นเนี่ย เอ้ยไฟแช็กนั่นไงไฟแช็กเรามีแล้ว
ใช่เหรอ
อืมเมื่อกี้ตรงที่เราเดินผ่านมาไงมันมีดินเหนียวอะไรอยู่นั่นน่ะ กด shift มันดีอย่างหนึ่งไว้มันต้านน้ำได้ฟุกลองกด shift ดีแล้วมันต้านน้ำได้
ขอโทษด้วยนะครับแป๊บนึง เอาเอ่อ Nether มันใช้เหล็กขุดไม่ได้นะครับ
เออว่ะต้อง diamond เนี่ยเหรอ ไอ้ขุดได้เนี่ยมันขุดแล้วเนี่ย
ขุดไม่ได้มันหาย เอาขุดเหรอ
กูยัง เฮ้ยจะทำเหรอ
มันก็ต้องทำ
เออ จึ๊บ ดาบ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 ให้มึงเลยยกให้มึงเลยดาบอะ
ดาบไม่ต้องหรอกก็ค่อย ใช่เหรอมันต้าน้ำป้อมป้อมคุณสิครับ
กูโกหก กูมั่วเอา
สัตว์ ขี้นักกูหงนะมึงอะ
เดี๋ยวหาเลขแถวนี้ก่อนอุ้ยโค
อืม
เฮ้ยเราน่าจะเอาไอ้นั่นไปทำไอ้นี่นะเว้ยที่ enchant
อ่าได้แล้วหนึ่ง
เราน่าจะเอา diamond ไปทำที่ enchant นะพก
เด่นชาร์จแล้วอ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราคุยไปเอาทำไว้เด่นชาร์จด้วย
enchant เออเดี๋ยวไปปั๊มเลเวลที่ Nether แล้วกัน เอฟุก ขึ้นเลย
กูเพิ่งเลเวลสองเอง
เดี๋ยวกูไปขุดไอ้เหี้ยไฟแช็กนั่นก่อนนะ
เฮ้ย เออ เออกระตุกกระตุก
บอกแล้วตรงไหนมีลาวาตรงนั้นที่นั้นต้องมี
เดโม
ดอมอ
เดโมเดเพช
เฮ้ยฟุกกูมีเหล็กอยู่เฮ้ยกูมี diamond อยู่สองอันเว้ย
เออไง
ได้เอ้ยแต่ว่าจะทำที่ enchant ดีกว่ามันทำได้เลยนะเว้ย ทำที่ enchant กันเถอะฟุก
อีเชี่ยกูกำลังต้านน้ำครับ โอ้กระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกชิบ
เดี๋ยวปักทอได้ อืมเห็นยัง
เป็นไรละ
ขุดมาเยอะๆเลยนะฟุกเดี๋ยวกูจะไป ต้านน้ำปิดรูก่อน
โอ้ ไอหมอตั้งไฟแช็กไว้นี่หว่า
เอออ้าว ตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนวะ
อ๋อนี่ไง ขุดเยอะๆฟุกขุดเยอะๆขุดเยอะๆเลยเพราะว่าเราต้องใช้ที่
เฮ้ยกระตุกกระตุกครับโอเค
enchant โต๊ะอีก
ขุดไม้ให้หมดอะครับ
ระวังตีนด้วยนะฟุกเผื่อมันหล่น
แม้แต่อันเดียวก็อยากให้เหลือครับ ก็ต้องให้เหลือมั่ง
ทำที่ enchant ดีกว่าฟุกดีกว่าทำดาบมั้งหรือจะทำดาบก่อน
ทำที่เอ็นชาร์จเถอะ
เออเดี๋ยวคุ้มกว่าใช่ไหม
อืมคุ้มกว่าด้วย
ฟุกขอดู
ยกเว้นห้องสมุด
ขอดูโอเพอร์อะไรนั่งดิ
อะไรเขาก็อะไรครับ
ไอตัวดำๆเนี่ยขุดได้เท่าไหร่แล้ว อู้สิบสี่พอแล้ว
ได้สิบสี่ ขึ้นโต๊ะ ไป
ฟุกเอาเอา diamond มาสองอันมา craft ให้เอ้ยกูต้องให้ diamond มึงดิมึง craft เอาเองนะ
เออ
เอ้ยแต่ต้องใช้สมุดด้วยว่ะกูลืม
เออว่ะ
ทำ diamond เลยทำดาบ diamond เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อกูไม่มีไม้อะ craft ไปกูด้วย
เฮ้ยมันไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะ
อะไร
อันนั้นที่อยู่นะครับ
ต้องใช้ไม้ด้วยแล้วก็ ไปดูก่อน
อ้าว
อ้าว
อยู่ไหนครับ ถ้าใครรู้วิธีการสร้างอันนี้ด้วยนะครับแบบ
มาจำได้มันต้องใช้ไอ้ตัวดำๆนั่นแล้วก็สมุดกับ diamond สี่อัน
เออ
เอ้ยสี่อันมึงเอาไปดิ เผื่อเผื่อมันจะอาจจะเห็นลางๆมีไผ่ยังล่ะ ฟุก lapis เอ้ยไอ้นี่เก็บไปมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เราพีเก็บไปเลย
เฮ้ย lapis พิษอีกอ่ะกว่าจะ craft นั้นได้เออทำดาบกับฟุก ทำดาบ diamond เราเราจะไปแล้ว
ไม่เอาลาพิษด้วย ก็คือ
มันเป็นไม่ใช่ lapis
อยู่ไหนปะ
ตามมา
เดี๋ยวครับ รับไม่ได้ครับ
เอาทอดออกได้ไหม ที่ไปทางนี้ป่ะเผื่อมีของ
เฮ้ยเหลือก็ตายหรอก
ไปละ
ไป ส่วนของก็ทิ้งมากมานะฮะอย่าสนใจ
เฮ้ย อ๋อเราขึ้นจากน้ำนั้นใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราต้องตายน้ำอ่ะ
โอ้เกือบตายตีลี
คุณฟุกก็คืออย่างเงี้ย
โอ้โหมอส
พอฟุกจะตายฟุกก็มาหายใจในน้ำนะ
หายใจพอสิลาวา
เดมอนกับหายสลายเป็นนายเปียบตา เมื่อมีคนไอ้เหี้ยกูไปได้ตรงนั้นอ้าว เหมือนกูบินได้เลยเมื่อกี้ ฟุกตามมาแล้วเนี่ยฟุกกูขึ้นอย่างนี้เลยเอ้า
ติดที่อะไรวะ
กูจะฟุกขึ้นไม่ได้ก็ตอบบอกมาก็ได้
โอ้ยโอ้ย
กูว่าต่อบอกมันเร็วกว่าง่ายกว่าป่ะ กูจะพยายามหายใจแบบไม่ตก ปึ๊บเออ อะไรฟุก
ใกล้ตายครับ
หายใจก่อน มึงต่อบอกก็ได้ฟุกถ้ามึงกระตุกอ่ะ ขึ้นมาได้แล้วอุ้ยกูตก
อุ้ย
ตรงนี้ต้องต่อบล็อกแล้วเพราะว่าขึ้นไปไม่ได้แล้วฟุก
เออ อุ้ยเหล็ก
ขุดขุดขุดเดี๋ยวปักเขาหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวอยู่ อ่ะทำไมมันมันยังบั๊กอยู่อ่ะกระเด้งโคตรไกลอ่ะล้างล้างล้างปุ๊บเจ็บ
โอ้ทำไม่ใหญ่ฮ่าฮ่า ไปมาขึ้นกันเถอะ
ที่เรา แต่อย่าเพิ่งมาหานะ ทำไงดีอะฟุก เออ
เฮ้ย อุ้ย แบบใครกันหมด
แต่กูใกล้หมดอยู่แล้วเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ต้องหยุดคลิปกันแค่นี้นะครับ
ไปหมด หมดโจทย์ กูขุดหินตั้งแต่แรกยังดีกว่าเลย
ขึ้นได้ละ
ไม่ช่วยเลย
ฝนตกด้วย
เออกูว่าเราไม่ใช่อะไรเลย
อ๋อว่าแล้วติดที่อะไรเลย
มาโฟกพอดี
เออวันนี้
กูไปด้วย
เสื้อ
ไอ้จบจบ ชีวิตแบบ เนี่ยมันขึ้นได้นะเว้ยดูดิ
อะไรไง
อ้าวลงอ๋อเหี้ยลงมาไกล
เอ๊ะขึ้นมาได้แล้ว
กูขึ้นไม่ได้
ให้ทำให้ไหม
ไม่จำ เอ้ยมันติดอ่ะ
ติดเรื่องอะไร
อู้ อ่ะ
เอามอส
ไม่แล้วกูขึ้นได้แล้ว
สวัสดีอยู่ทางมึงนี่แหละ โอ้กระตุกกระตุกอะ สอุ้ย เฮ้ย
เออคุกมันน่าตกจริงๆคุกเนี่ยเดี๋ยวทำไฟแช็กเลยนะ
ตัวมึงอะน่าตกยิ่ง เออ
เอาดาบเอาดาบอะไรดาบไดมอนด์
พวกเราก็ทำได้ทั้งสองคนแล้วส่วนเหล็กก็ ชุดเกราะก็ต้องทำด้วย
ชุดเกาะก็ไม่ต้องทำหรอกตอนนี้อย่าเพิ่งรวยดิฟุก
ขึ้นบนก่อน
อุ้ยเหี้ยตกลืมไปมันต้องโดดตรงนี้ชินว่ะเนาะ
มันชินนะครับโอเค
เล่นมาหลายปีอุ้ยเหี้ยกระตุกเกิดมาไป
โอเคถ้าเราสร้างประตูเนเธอร์เสร็จก็ คลิปนี้ก็จบนะครับ
จบหาพ่อ
จบเลยครับ
เข้าให้ไปดูก่อนดิเนเธอร์ทำยังไงบ้าง
โอเค ถ้ากูสร้างผิดก็เอ่อ
กูดูกูทำไฟแช็กเอง
โอเค
เฮ้ยถ้าสร้างผิดก็ขุดกันนี่
เอ้า อะไรอ่ะ
เย่ไฟแช็ก ตัวไดมอนด์มันก็รีบคราฟเลย
ยังไง
โอ้โห
ว่า หนึ่ง สอง
หนึ่งแล้วก็สองพอ อ้าวอีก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 อย่าวาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝนตกทำไหม พอ
จะพอป่ะวะ
กูกูต่อเองป่ะ
ขอโทษนะครับ ความโลภเข้ามาครอบงำโอ้โหพอดีเป๊ะเป๊ะ หมดตูด
ปึ๊บ
อ้า
ว้า
ว
ยทำดาบก่อนอย่าพึ่งไอ้ปุ๊ก
ไป
ทำดาบก่อน
เข้าไปทำดาบในว่าง
ไม่ อาจจะลุยอาจจะลุยก็ได้อาจจะไปลุย
โอ้กระตุกไม่ก็เดสมอเลตอน
เนี่ยดูดิมันจะขึ้นมาแบบเนี้ยเออ
อืม เอ้ยทำไมมึง
ได้
ทำไมกูหยิบไม่ได้วะ
บอกรีบทำเลยดาบไดมอนด์
โอเค
เราอาจจะถ้าเกิดเหลือแบตมากเราก็อาจจะไป
โอเคแบตสมผมก็ใกล้หมดแล้วก็นะ
ที่ขุดไปเลยฟุกเดี๋ยวมาทำเกาะแบบพอดีพอดีเฮ้ยอย่าเกาะอย่า
ขอพวกนี้เอาเก็บก่อน
ดาบอะ
ดาบทำแล้วโอเค
ดาบไดมอนด์อะนะ
เออ จะไปนรกมันจะยิ่งแหลกยิ่งกว่านี้ครับ
ไป
เตรียมตัวสัตว์สัตว์ได้เลย
สาม สองหนึ่ง
เดี๋ยวดิ
โยคีแซดเอได้ป่ะ
นะครับ โอเค
เกียดฟุกไปก่อนนะครับ ปิดบ้านทำไม
ก็ปิดไว้
ไปเลย จะไป
<laughs> ไป
สัตว์กูไม่โหลด
กูค้างครับ
อืมเจ็บไม้
ชิบหายนะครับ โอเค
โอเคจบ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเข้า Nether ให้ดูเข้า Nether ก่อน
คลิปหน้าก็จะเข้า Nether ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ